สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้การบวกและการลบกันอย่างคล่องแคล่วแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกิน 1,000 ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมกันนะคะ เรามารู้จักมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดและจุดประสงค์กันก่อนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ของเราคือ ข้อ 1.1 และตัวชี้วัดของเราคือ ข้อ 1.1 ป 2 ข้อที่ 4 ค่ะ และสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบได้ค่ะ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถแสดงวิธีทำหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบได้ค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนเห็นคุณค่าของการนำการแก้โจทย์ปัญหาละคนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เอาละค่ะนักเรียน เมื่อเรารู้จุดประสงค์การเรียนรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพร้อมที่จะไปเรียนรู้ในวันนี้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูก็มีแถบโจทย์ปัญหานะคะ มาให้นักเรียนได้ร่วมกันสังเกตค่ะ โดยแถบข้อความแรกนะคะ คือโต๊ะราคา 435 บาท เก้าอี้ราคา 210 บาท โต๊ะราคามากกว่าเก้าอี้กี่บาทค่ะ จากแถบข้อความนี้นะคะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่า เราใช้วิธีใดในการหาคำตอบคะ ถูกต้องค่ะ เราใช้วิธีการลบนั่นเองค่ะ ไปดูข้อความถัดไปนะคะ ข้อความนี้ ศักดิ์มีเงิน 565 บาท ยุทธมีเงิน 138 บาท ทั้งสองคนมีเงินรวมกันกี่บาท จากข้อความนี้ค่ะ ใช้วิธีใดในการหาคำตอบคะ ถูกต้องค่ะนักเรียน ข้อนี้ใช้วิธีการบวกนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่า นักเรียนจะมีวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะใช้กระบวนการแก้โจทย์ปัญหาทั้ง 4 ขั้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนบอกได้แล้วว่านักเรียนจะหาคำตอบได้โดยวิธีใดนะคะ ครูก็มีนี่เลยค่ะ แถบสถานการณ์นะคะ ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาค่ะ แถบข้อความนี้มีอยู่ว่า นักเรียนชั้นป .2 มีนักเรียนชาย 126 คน และมีนักเรียนหญิง 123 คน นักเรียนชั้นป .2 มีทั้งหมดกี่คนค่ะ จากโจทย์นี้นะคะ นักเรียนบอกได้ไหมคะว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจำนวนของนักเรียนชั้นป .2 นั่นเองค่ะ แล้วโจทย์เขากำหนดอะไรให้เราบ้างคะ ถูกต้องค่ะ โจทย์เขาบอกเรามาว่า นักเรียนชั้นป .2 มีนักเรียนชาย 126 คน และมีนักเรียนหญิง 123 คนค่ะ แล้วนักเรียนบอกได้ไหมคะว่า โจทย์ถามอะไรคะ ถูกต้องค่ะ โจทย์ถามเราว่า นักเรียนชั้นป .2 มีทั้งหมดกี่คนค่ะ แล้วนักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่า เราจะสามารถใช้วิธีคิดหาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากๆค่ะนักเรียน เราสามารถหาได้โดยนำจำนวนของนักเรียนชายมารวมกับจำนวนของนักเรียนหญิงนั่นเองค่ะ แล้วเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราสามารถเขียนได้ว่า 126 บวก 123 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ผลบวกในข้อนี้นะคะ เท่ากับ 249 นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนคิดว่าคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลไหมคะ แล้วเพราะว่าอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ข้อนี้นะคะ สมเหตุสมผลเพราะว่าจำนวนของนักเรียนเนี่ยมากกว่า 126 คนค่ะ เก่งมากๆเลย เอาละค่ะ หลังจากที่เรานะคะร่วมกันตอบคำถามไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันสรุปเป็นขั้นตอนค่ะ ว่าเราจะมีกระบวนการในการแก้โจทย์ปัญหาได้อย่างไรบ้าง มาสรุปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับกระบวนการแก้โจทย์ปัญหาขั้นตอนที่ 1 ทำยังไงคะ ถูกต้องค่ะ คือเราต้องทำความเข้าใจโจทย์ก่อนใช่ไหมคะว่า โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง และโจทย์ถามอะไรเรา ขั้นตอนที่2ล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ คือการวางแผนว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไร และเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ออกมาได้อย่างไรค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เก่งมากๆค่ะนักเรียน ขั้นตอนที่ 3 นั่นก็คือขั้นลงมือทำค่ะ เมื่อเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แล้ว เราก็มาลงมือทำเพื่อหาคำตอบออกมาค่ะ หลังจากนั้นล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบคำตอบค่ะ ว่ามีความสมเหตุสมผลหรือไม่ค่ะ เก่งมากๆเลย เมื่อนักเรียนนะคะ รู้แล้วว่ากระบวนการของเรานะคะ มีทั้งหมด 4 ขั้นตอน คือ 1. ทำความเข้าใจโจทย์ 2. วางแผน 3. ลงมือทำ และ 4. ตรวจสอบค่ะ เราจะนำกระบวนการทั้ง 4 ขั้นนี้นะคะ ไปทำกิจกรรมในลำดับต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือให้นักเรียนนะคะ สังเกตนะคะและพิจารณาแถบโจทย์ปัญหานี้ค่ะ โจทย์ปัญหานี้มีอยู่ว่าการแข่งขันกีฬาในโรงเรียนนะคะ มีนักกีฬาหญิง 220 คนค่ะ มีนักกีฬาชายมากกว่านักกีฬาหญิง 55 คน มีนักกีฬาชายทั้งหมดกี่คนค่ะ เอาละค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือขั้นทำความเข้าใจโจทย์ค่ะ เราต้องมาดูก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้าง ถูกต้องค่ะนักเรียน 1 เลยนะคะ โจทย์กำหนดว่าการแข่งขันกีฬามีนักกีฬาทั้งหญิงและชายค่ะ โจทย์กำหนดอะไรอีกคะ ถูกต้องค่ะ โจทย์ยังบอกเราอีกว่า มีนักกีฬาหญิง 220 คนค่ะ หมดหรือยังคะ ยังไม่หมดใช่ไหมคะ เพราะว่าโจทย์ยังบอกเราอีกว่า มีนักกีฬาชายมากกว่านักกีฬาหญิง 55 คนค่ะ แล้วถัดไปล่ะคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เราต้องมาดูว่า โจทย์ถามอะไรค่ะ ในโจทย์ปัญหานี้โจทย์ถามอะไรแล้วคะ ถูกต้องค่ะ โจทย์ถามเราว่า มีนักกีฬาชายทั้งหมดกี่คนค่ะ เมื่อขั้นที่1นะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ขั้นที่2ล่ะคะนักเรียน คืออะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ นั่นคือขั้นวางแผนนะคะ เราจะต้องมาวางแผนว่าเราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีอะไรค่ะ โดยครูนะคะได้จำลองสถานการณ์นะคะ เป็นแถบกระดาษนะคะ เป็นแถบสี2สีให้เราดูแบบนี้เลยนะคะ โดยสีชมพูนะคะ นักกีฬาหญิง 220 คนค่ะ และสีฟ้าคือ นักกีฬาชายมากกว่านักกีฬาหญิง 55 คนค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาจำนวนของนักกีฬาชายทั้งหมด เราหาได้โดยวิธีใดคะ ถูกต้องค่ะ การหาว่านักกีฬาชายมีทั้งหมดกี่คนนะคะ หาคำตอบโดยการนำ220 บวกกับ 55 ค่ะ เก่งมากๆเลย งั้นเราไปดูขั้นต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นที่ 3 คือขั้นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือขั้นลงมือทำใช่ไหมคะ ขั้นลงมือทำเมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว เราก็มาแสดงแนวคิดเลยค่ะ คือมีนักกีฬาหญิงกี่คนคะ ถูกต้องค่ะ มีนักกีฬาหญิง 220 คน แล้วมีนักกีฬาชายมากกว่านักกีฬาหญิงกี่คนคะ 55 คนใช่ไหมคะ ข้อนี้เราใช้วิธีอะไรคะนักเรียน เราใช้การบวกใช่ไหมคะในการหาคำตอบ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถบอกได้ว่ามีนักกีฬาชายทั้งหมด ก็คือการนำ220 บวกกับ 55 ค่ะ โดยเริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อนเสมอนะคะ เริ่มจาก 0 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ 0 บวก 5 เท่ากับ 5 ถัดไปค่ะ หลัก 10 คือ 2 บวก 5 เท่ากับ 7 ใช่ไหมคะ และหลักร้อย 2 บวกกับ 0 ก็เท่ากับ 2 เพราะฉะนั้น ข้อนี้จึงสามารถสรุปได้ว่ามีนักกีฬาชายทั้งหมด 275 คนค่ะ เมื่อเราได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะเขียนคำตอบลงไปนะคะ นักเรียนเราต้องมีการตรวจสอบกันก่อนค่ะ นั่นก็คือขั้นที่ 4 ค่ะ ขั้นตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูกันก่อนว่าคำตอบที่เราได้สมเหตุสมผลไหมคะ บางคนบอกว่าสมเหตุสมผลใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้นะคะ สมเหตุสมผลเพราะว่าคำตอบที่ได้มากกว่า 220 ค่ะ แล้วเรานะคะจะตรวจสอบคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์การบวกและการลบได้อย่างไรคะ เก่งมากๆค่ะ เราสามารถนำ 220 บวก 55 เท่ากับ 275 มาตรวจสอบโดยใช้ความสัมพันธ์การบวกและการลบได้ดังนี้ค่ะ คือ 275 ลบกับ 55 เท่ากับ 220 นะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อเรานำผลนะคะ ผลลัพธ์ที่เราได้หรือผลบวก มาลบออกจากอะไรคะ ออกจากตัวบวกใช่ไหมคะ จะเท่ากับตัวตั้งเสมอค่ะ ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่า 275 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆค่ะนักเรียน เราไปดูอีกหนึ่งสถานการณ์กันนะคะ ลุงแช่มเพาะกล้ายางพาราได้ 475 ต้น ขายไป 380 ต้น ลุงแช่มเหลือกล้ายางพารากี่ต้น ข้อนี้นะคะนักเรียนขั้นที่ 1 คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ขั้นที่ 1 ก็คือทำความเข้าใจโจทย์ ซึ่งเราต้องรู้อะไรคะ เก่งมากๆค่ะ เราต้องรู้ว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้าง โจทย์กำหนดอะไรคะ โจทย์กำหนดบอกว่าลุงแช่มเพาะกล้ายางพาราได้ 475 ต้น หมดหรือยังคะ ยังไม่หมด เพราะยังบอกอีกว่าขายไป 380 ต้นใช่ไหมคะ แล้วโจทย์ถามอะไรแล้วคะ ถูกต้องค่ะ โจทย์ถามว่าลุงแช่มเนี่ยเหลือกล้ายางพารากี่ต้นค่ะ เอาละค่ะนักเรียนเมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์กำหนดอะไร โจทย์บอกอะไร โจทย์ถามอะไร ขั้นที่2ล่ะคะ ขั้นที่2นั่นก็คือขั้นวางแผนใช่ไหมคะ เราก็มาวางแผนว่าเราจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบค่ะ โดยกล้ายางพาราเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 475 ต้นใช่ไหมคะ ซึ่งแทนด้วยอะไรคะนักเรียน แถบข้อความนะคะ หรือแถบสีทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ แต่ทีนี้ขายไปล่ะคะ ขายไปครูแทนด้วยสีอะไรคะ สีส้มใช่ไหมคะ กล้ายางพาราที่ขายไป 380 ต้น และสีเขียวนะคะ คือกล้ายางพาราที่เหลืออยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบคะ ถูกต้องค่ะ ข้อนี้นะคะ เราสามารถหาได้ว่ากล้ายางพาราเหลือกี่ต้นด้วยการลบค่ะ คือนำ 475 ลบ 380 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูขั้นต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นที่ 3 ค่ะ ขั้นที่ 3 คือขั้นอะไรคะ ขั้นลงมือทำใช่ไหมคะ ขั้นลงมือทำเราก็เริ่มเลยค่ะ เริ่มจากลุงแช่มเพาะกล้ายางพาราได้ 475 ต้น ขายไปเท่าไหร่คะ ขายไป 380 ต้นใช่ไหมคะ ข้อนี้ใช้วิธีอะไรนะคะในการหาคำตอบ ถูกต้องค่ะ ใช้วิธีการลบใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาลบเลยค่ะ เพื่อที่เราจะรู้ว่าลุงแช่มเนี่ยเหลือกล้ายางพารากี่ต้นนะคะ เริ่มลบจากหลักไหนคะ เก่งมากๆค่ะ ลบที่หลักหน่วยนะคะ5ลบ0เท่ากับ 5 นะคะ นักเรียนขาสังเกตที่หลัก10ค่ะ หลัก10 7ลบ8นักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบใช่ไหมคะเราต้องมีการกระจายนั่นเองค่ะครูจึงได้กระจายจากหลักร้อยนะคะมาให้ที่หลักสิบค่ะ กระจายมา10นะคะ10 10รวมกับ70นะคะจึงกลายเป็น17ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลักร้อยล่ะคะเดิมมีอยู่400กระจายให้เขาไปแล้ว1เราเหลือเท่าไหร่คะ เราก็จะเหลืออยู่300นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถลบได้แล้วนะคะว่า17ลบ8เหลือเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะเหลือ9นะคะและหลักร้อย3ลบ3ก็เหลือ0นะคะซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถสรุปได้ไหมคะว่าลุงแช่มเหลือกล้ายางพารากี่ต้นคะ ถูกต้องค่ะเหลือ95ต้นค่ะ และขั้นต่อไปล่ะคะขั้นที่4คือขั้นอะไรเอ่ย เก่งมากๆค่ะนั่นก็คือขั้นตรวจสอบความถูกต้องใช่ไหมคะนักเรียน ข้อนี้ก่อนอื่นเลยต้องมาดูก่อนว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ค่ะ สมเหตุสมผลไหมคะ สมเหตุสมผลใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะเพราะว่าผลลบนะคะน้อยกว่าตัวตั้งดังนั้นนะคะ95เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ แล้วถ้าเรานะคะอยากจะตรวจสอบคำตอบนะคะโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบล่ะคะสามารถทำได้อย่างไร เก่งมากๆค่ะเราสามารถที่จะตรวจสอบว่า475ลบ380เท่ากับ95ถูกต้องหรือไม่นะคะโดยการใช้ความสัมพันธ์เราก็จะเขียนได้ดังนี้ค่ะ95บวกกับ380ค่ะเท่ากับ475เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเราจึงสรุปได้ว่า95เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเก่งมากๆค่ะนักเรียน และหลังจากที่นักเรียนนะคะได้ร่วมกันอธิบายนะคะและก็ทำเป็นขั้นตอนในการหาคำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนทำกันเช่นเคยค่ะไปดูกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมคู่อีกแล้วนะคะครูอยากให้นักเรียนนะคะจับคู่กับเพื่อนๆนะคะและนำสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะที่เราเคยพบเคยเจอกันมาแล้วนะคะเอามาสร้างเป็นสถานการณ์ค่ะ โดยสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสถานการณ์การบวกหรือการลบก็ได้ค่ะจำนวน1ข้อนะคะ พร้อมทั้งวาดภาพประกอบโจทย์นั้นค่ะ และแสดงวิธีคิดออกมานะคะโดยใช้กระบวนการแก้โจทย์ปัญหา4ขั้น แต่ว่าวันนี้ครูใจดีค่ะนักเรียน ครูให้นักเรียนนะคะ เขียนแสดงเฉพาะขั้นลงมือทำค่ะ นั่นก็คือขั้นที่ 3 ของเรานั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ หาวิธีคิดเรียบร้อยแล้วได้คำตอบที่ถูกต้องแล้ว ครูจะให้นักเรียนนะคะ ออกมานำเสนอเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ สามารถลงมือทำได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกิจกรรมนี้ มีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันมากมายเลยใช่ไหมคะ ครูมั่นใจว่าต้องมีกิจกรรมนะคะ หรือว่าภาพวาดสวยๆนะคะ นักเรียนสามารถที่จะส่งมาให้ครูดูได้นะคะ และครูนะคะก็อยากจะให้นักเรียนนะคะนำมาแลกเปลี่ยนกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาช่วยกันสรุปกันก่อนว่า จากกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง ถ้าพร้อมแล้วมาช่วยครูสรุปด้วยนะคะ จากกิจกรรมนะคะเมื่อสักครู่นะคะ ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันสรุปนะคะ เกี่ยวกับกระบวนการแก้โจทย์ปัญหาค่ะ สรุปได้ว่าอย่างไรคะ เก่งมากๆค่ะนักเรียน กระบวนการแก้โจทย์ปัญหามีทั้งหมดกี่ขั้นคะ 4 ขั้นใช่ไหมคะ ซึ่งขั้นที่ 1 ก็คือทำความเข้าใจโจทย์ใช่ไหมคะ ขั้นที่ 2ล่ะคะ ขั้นวางแผน และขั้นที่ 3 คือ ขั้นลงมือทำ และขั้นที่ 4 ค่ะ ขั้นสุดท้ายคือขั้นอะไรคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือตรวจสอบความถูกต้องนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเรานะคะสามารถสรุปนะคะ กระบวนการแก้โจทย์ปัญหาได้แล้ว พร้อมที่จะออกมานำเสนอผลงานหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะ แต่ละคู่ออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนค่ะ โดยใครนะคะที่เรียนผ่านระบบออนไลน์นะคะ สามารถนำเสนอกับคู่ตัวเองผ่านระบบออนไลน์ได้เลยค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้อง และหากเรามีข้อผิดพลาดตรงไหนนะคะ เราสามารถกลับไปแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูก็มีนี่เลยค่ะ ตัวอย่างผลงานสวยๆนะคะ ของเพื่อนเรานะคะ มาให้ดูด้วยค่ะ สวยไหมคะนักเรียน สวยมากเลยใช่ไหมคะ และครูก็เชื่อว่าผลงานของนักเรียนก็ต้องสวยแบบนี้มากๆเช่นกันค่ะ เรามาดูดีกว่าว่าคู่นี้นะคะ จะสร้างสถานการณ์จากภาพได้อย่างไรค่ะ เพื่อนของเรานะคะ สร้างว่าฉันไปตลาดกับพี่ชาย ซื้อผักราคา 97 บาท ซื้อผลไม้ราคา 155 บาท รวมเป็นเงินทั้งหมดกี่บาทค่ะ ข้อนี้เราใช้วิธีอะไรคะในการหาคำตอบ ถูกต้องค่ะ เราใช้วิธีการบวกใช่ไหมคะ ซึ่งวิธีทำก็คือนำราคาผักนะคะ ก็คือซื้อผักราคา 97 บาท มาบวกกับราคาที่เราซื้อผลไม้ราคา 155 บาท รวมกันนะคะ เป็นเงินทั้งหมด 252 บาทนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่ทำกิจกรรมคู่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการแก้โจทย์ปัญหามากขึ้นหรือยังคะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งครูก็มั่นใจว่านักเรียนของครูมีความเข้าใจแล้วแน่ๆเลย และวันนี้ค่ะ เพื่อความท้าทายของเราเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ครูมีแบบทดสอบให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกทำกันด้วยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ แบบทดสอบข้อแรกนะคะ แม่ค้ามีน้ำเปล่า 312 ขวด ขายไป 192 ขวด แม่ค้าเหลือน้ำเปล่ากี่ขวดค่ะ จากโจทย์ปัญหาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ตามข้อใดค่ะ ถ้าเข้าใจแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ ได้คำตอบหรือยังคะนักเรียน ได้แล้วใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยครูถามก่อนว่า จากโจทย์ปัญหานี้เราใช้วิธีอะไรคะในการหาคำตอบ ถูกต้องค่ะ การที่เราจะหาจำนวนที่เหลืออยู่ เราต้องใช้วิธีการลบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องคือ ตัวเลือกที่ 3 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ก็คือนำจำนวนน้ำเปล่านะคะ ขวดที่ขายไป ไปลบออกจากจำนวนน้ำเปล่าขวดที่แม่ค้ามีนะคะ ก็จะได้ว่า 312 ลบ 192 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ถูกต้องกันไหมคะ เพราะว่ามันง่ายมากเลยใช่ไหมคะนักเรียนถูกต้องกันหมดเลย ไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ชัยมีเงิน 453 บาท ซื้อกระเป๋าราคา 259 บาท ชัยเหลือเงินกี่บาทค่ะ ข้อนี้ง่ายไหมคะ ง่ายอีกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยกันหรือยังคะ ได้คำตอบเท่าไหร่กันบ้างเอ่ย ข้อนี้นักเรียนตอบข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตัวเลือกที่ 1 ค่ะ เพราะว่าเราใช้วิธีอะไรคะ เก่งมากๆค่ะ เราใช้วิธีการลบในการหาคำตอบค่ะ เพราะว่าเราต้องการอะไรคะ ต้องการหาจำนวนเงินที่เหลืออยู่นะคะ ดังนั้นจึงนำ 453 ไปลบ 259 ซึ่งผลลบก็คือ 194 ในตัวเลือกข้อที่ 1 ค่ะ ไปดูข้อถัดไปกันเลยค่ะ ข้อนี้ถามว่า วันเสาร์แนนช่วยแม่เก็บไข่ไก่ในเล้าได้154 ฟอง วันอาทิตย์เก็บไข่ไก่ได้อีก182 ฟอง แนนกับแม่เก็บไข่ไก่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง ถ้าเข้าใจโจทย์แล้ว ลงมือทำได้เลยค่ะ ข้อนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ เราต้องใช้วิธีอะไรคะนักเรียนในการหาคำตอบ ถูกต้องค่ะ เราต้องใช้วิธีการบวกใช่ไหมคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะหาผลรวมของไข่ไก่ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องคือข้อไหนคะ ข้อที่ 1นะคะ เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องนะคะ ใช้การบวกในการหาคำตอบนะคะ เพราะว่าต้องการหาจำนวนไข่ไก่ทั้งหมด จึงนำ 154 บวกกับ 182 เท่ากับ 336 ซึ่งตรงกับตัวเลือกข้อที่ 1 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สนุกไหมคะนักเรียน สนุกใช่ไหมคะ ถ้าเราสนุกนั่นหมายความว่าเรามีความเข้าใจกับเนื้อหาที่เราเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ และเรานะคะต้องบอกได้ด้วยนะคะว่าเราสามารถที่จะนำความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ เริ่มจากกิจกรรมคู่ของเราใช่ไหมคะ ถ้าเรามีความเข้าใจแต่คู่เราไม่เข้าใจ เราก็สามารถอธิบายให้คู่เราเข้าใจกับเราได้ เพื่อที่จะทำกิจกรรมช่วยกันได้ใช่ไหมคะ และนอกเหนือจากนี้เรายังสามารถที่จะนำความรู้ไปหาผลรวม หรือว่าสถานการณ์ที่เราไปตลาดไปซื้อของในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกลับไปทบทวนกระบวนการหาคำตอบของโจทย์ปัญหากันนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ